ที่ไหนกันครับเนี่ยนี่มันเสียอะไรกันอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เอ้ย พี่ครับ เฮ้ย ทำไมไม่พูดล่ะ โอ้โหแล้วจะทำอะไรเนี่ย คุณชื่ออะไรครับ อะไรอ่ะ ทำไม่เป็น มามาลองดูกัน เปิดฝาโอ้ย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ อ่า สอง ไม่รู้อ่า สองบวกสองได้สี่โหง่ายจังเลยทำไมการบ้านง่ายจังครับ การบ้านง่ายจัง
เอาเถอะ
อ่าได้สี่ สามบวกสามได้หกแน่นอนชึบ อ่า โอ้การบ้านอย่างกับเด็กอนุบาลเลยอะครู
เดี๋ยวเจอยากกว่านี้
ไม่เอา
แค่นี้ เอา
หนึ่งบวกสอง ได้สาม สองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าการบ้านเด็กอนุบาลมากเลย เนี่ยครู เสร็จแล้วเนี่ย มาตรวจดิ เอาไปดิ
โยนทำไม
อ้าวโทษโทษ
เก็บ เดี๋ยวดิ let's go
คุณอยู่ใกล้คุณไม่เก็บเองอะ
แล้วใครโยน
คุณอะ
คุณอะไร ให้พูดใหม่เดี๋ยวก็ตีช่วยฟาดเลยเอาวะเอาวะ เปิดเมจิกนี่หมึกใกล้นี่หรอกหมึกก็แห้ง
เอาก็เอาไปสิ
ฮะผิดหมดเลยนี่นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองอ่ะถูกเห็นไหมมันไอ้นี่หมดแล้วเนี่ย สี่
ตัวดีๆดี
โอ้ มึงเสือก
ตัวดีๆ
ศูนย์คะแนนเต็ม
เอ้ย
จกแกในสิบไอ้ควาย รอรอกระดาษต่อไปเลยครับอันนี้ เก็บไว้ให้คุณแม่นะครับ
แล้วผมจะออกจากที่นี่ยังไงผมอยากไป
อ๋อ ทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออก ไปละ รอใบที่สองเลยครับ
เอาอะไรอ่ะ เอาไปแล้ว
เอามาหนึ่งข้อ
โอ้ย ผมจะออกจากที่นี่
ฉันบอกให้ทำงานให้
เฮ้ย
เสร็จ
เฮ้ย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  โอ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เนาะมาอีกแล้วเหรอ มาเนาะ เนี่ยก็ไปแล้วเนี่ย
ทำสิ
เอ้ย มันยากอ่ะไม่ทำได้ไหมอ่ะ
ถ้าไม่ทำ
มีหารด้วยมีคูณด้วยเนี่ย โอ้โห มาลองก็ได้ ไป เก้าหารสาม สามสองหกสามสามเก้าได้สาม คนมันเก่งเนี่ย เก่งคณิตไหมครูไม่เก่งใช่ไหม ครูกาก
แกด่าเคิร์มดีไหมฮะ
อย่ามาตบเลย
ลองสิ
หกคูณหนึ่ง ได้หก
สี่
ได้หก สี่ห้ายี่สิบ สองหกสิบเอ้ยไม่สองหกได้แปด เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ ได้ไหมอ่ะ
แก้ตรวจก่อนนะ
นี่
เป็นไร
ตัวเร็วด้วยเอา
ใจแต่ที่สั่งไม่ต้องเว้ย ข้อแรกก็ผิดแล้วมั้ง
ผิดอะไรแล้ว
ถือให้ดิ
โอ้มันก็ถูกแล้ว
ผิดหยอกถูก ไม่ตอบหรอนี่ไง
ก็เนี่ยยี่สิบเนี่ยยี่สิบเนี่ย
ผิด
ถูก
ผิด
ถูก
ถูกก็ถูก
สี่ห้ายี่สิบครูครูคณิตอะไรเนี่ย
มึงเสือก อันนี้เท่ากับเก้า
แปด
อ่ะใกล้เนี่ยเนี่ยอันนี้แปด
อุ้ยไม่ใช่แล้ว
ใกล้นี้แปดเนี่ยก็ได้สิบสี่ดิ
ครูไม่มันบวกมันไม่ใช่คูณ
เอาแปดบวกหกได้เท่าไหร่
สิบแปด
ผิด เนี่ย มั่วได้แปด
โอ้ยไปเถอะ ตรวจมั่วไปเอาใบใหม่ไหมผมเลยไปไม่เอาใบนี้ไม่เอา ไปเอาใบใหม่ให้ผมเลย
เอาอันนี้
เฮ้ย
ศูนย์ หยอกเล่นครูแค่แกล้งเองก็ถูกสิ
เออครูเก้งทำไมอ่ะ
ก็อยากแกล้งเด็กนี่หว่า เก็บไว้ให้แม่
ผมอยากออกจากบ้านนี้แล้วเนี่ย
มีอีก
งานครูยากอ่ะ
มีอีกเดี๋ยวให้ดู เป็นใบนี้แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
กลับด้านกลับด้าน
รู้แล้ว
อ้าว
แต่แค่ไม่ให้ดูค่อยดูตอนทำบ๊ายบาย
อ้าว อะไรของครูไม่ เดี๋ยวลองไปสำรวจบ้านเขากัน โอ้ยมีลูกบอลด้วยเหรอ
สำรวจทำไม
เฮ้ย เปล่าผมแค่เข้าห้องน้ำ
อ่าครูเข้าได้ไป
ไม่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 
เอ้ยเร็ว
โอ้ โอ้ยวันที่สามแล้วเนี่ยคุณครูเห็นไหมไม่ออกจากบ้านเลย อืม ไม้ครูก็ลืมอ่ะ ลองสำรวจกันหน่อยครับ ว้าวพัดลมอืม ดูนะครับ แอบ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  ครูมาไหม ครูมาปะ อืม อุ้ย ไปสักทีอุ้ย กระดาษเฮ้ยดูโห ดูใบดิคน ดูเหมือนได้ใบมา เสียงอะไรไม่
ได้ไปอะไรเหรอ
อ๋อผมผมไปทำโจทย์มาครับ ผมจะเอามาทำอะครับเนี่ยเนี่ยครับ
อ่ะแกทำสองแผ่นเลยนะมานี่ แกไม่ต้องทำนะ
ครับเอามาลองระบายนี้ก่อน เอาใบนี้
ครูจะรอตรงนี้แหละขี้เกียจเดิน
เอา ทำไมคุณต้องรู้ผมมา
เออน่าทำไปเถอะอยากออกจากบ้านไม่ใช่
ครูมันยากอะเห็นไหมเนี่ยสี่บวกหกผมตอบไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวครูสอนให้
อ่ะอ่ะอ่ะสอนเลยดิอ่ะ
เอาหกไว้ในใจเอาสี่
อ่ะ
เอาสี่ขึ้นมานับต่อไปอีกหกเอ้ยนับต่อไปอีกสี่เท่าไหร่
อ่ะ อ๋อไอ้นั่นใช่ไหมครับครู
อ่า ทำไปเลย
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
อันเนี้ยอืม อันนี้
ไม่รู้ สี่บวกหกแล้วได้สี่ แม่หนูเก่งครูเป็นไง
เออทำไปเถอะ
หนู
ครูอยากออกจากบ้านแล้วเนี่ย
ไม่ต้องออก สองบวกเจ็ดได้เก้าเป็นไงหนูเก่งนะ
อืมรอยิ่งกว่าเธอ
งานยากมันยากมากเลยนะครูเนี่ย
ไปเถอะเร็วๆ
สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดไงครูเห็นไหม
ไม่ใช่สิบสองเหรอ
ครูมั่ว
มาต่อเลย
สองบวกเอ้ยไม่สองลบสอง โอ้ผมไม่เก่งลบอ่ะ ผมเก่ง ดูนะดูนะ แกแกแกนี่ นี่
เฮ้ย
เปลี่ยนเป็นฮะ
ใส่บวกทำไม
อะไรมันถูกแล้วสองบวกสองเนี่ยมันได้สี่ เนี่ยถูกแล้วสองบวกสองได้สี่ไงก็โจทย์ครูแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อืมลบ
บวก
เอาไม่เป็นไร ข้อสุดท้ายกูจำได้
ศูนย์บวกหนึ่งเหรออืม
ตามไปดิ
เฮ้ยเติมหนึ่งดีกว่า นี่ ไงมีเหมือนกันเลยสิบเอ็ดนี่โอ้โหฉลาดนี่ ถูกไหมครับครูเห็นไหม
มาลบ
ไม่ถูกแล้วสิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดไง
แล้วแต่
เก้าลบแปดได้หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครู เนี่ย ตรวจเลยครูตรวจเลย ครูตรวจเลยตรวจดีๆนะครู เอ้า ทำไมมันมันผิดล่ะ
ครูใส่ลบ
มันถูกแล้ว
ครูใส่ลบ
มันถูกแล้ว
ตาย ตาย
ทำไมอ่ะ โอ้ย เนี่ยครูลืมเอาไหม มันมันต้องเฮ้ย ผมเข้าห้องน้ำครับ เฮ้ย
เฮ้ยทำงาน
ผมมาเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องเข้าหรอกไป
นี่ไงเฮ้ยไปก่อนผมไปหาอะไรผมไปเอาน้ำก่อน ตู้เย็นเนี่ย อ้าวครู มีใบนี่ในตู้เย็นด้วยเหรอ
ใช่ ไปไปทำกัน
อ้าว
อ่ะ
ครูทำไมต้องเอาใบมาอย่างในตู้เย็นด้วย
ก็มาให้แกทำไงอ่ะนี่
ไม่เอาอันนี้เก็บ ครู ชวนดื่มเหล้าไม่ดีเลย
ไปทำงานไป
ไม่ทำ ไม่ทำ
มานี่
เอ้ย
มานี่
เอ้ย
มานี่
เอ้ย
มานี่
ไม่ทำงานนะ ไม่ทำงานนะ
โอ้ยจะเสร็จแล้วเออทำให้เถอะ แล้ว
งานมันยากอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ง่ายตาย
ยาก
ง่าย ก็บอกว่าง่ายไง
ยากตรงไหน
ง่าย
ยาก
ง่าย
ยาก
อื
มันเป็นยากกับครู
ม ทำไหมถ้าไม่ทำแกฆ่าจะฆ่าแก
ทำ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  ครูเอากล้องมานี้ดิ เอ้า เว้ย
ไฟ
เนี่ย งานยากมากเลยยากยาก
ทำไปเถอะทำไปเถอะ
ก็ทำก็ทำเอาได้ห้าร้อยเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมยังเก่งว่าหนึ่งบวกสามได้ห้าร้อยอ่ะ เฮ้ย
ผิด
เอ้า
เอาไหม เอาไหม
ข้อนี้ไงผมก็ถูกสองคูณหกได้แปดเห็นไหมเพราะว่าสองอ่ะบวกหก เอา มันผิดได้ยังไงมันถูกแล้ว
ถูกตรงไหนมันได้สิบสอง
ถูกแล้ว
เล่นตีนเหรอเล่นตีนเหรอ
โอ้ย กูก็เล่น โอ้ยเฮ้ยเอามา
เอ้าทำเร็ว
เอาดีๆก็ได้ โอ้ครูเจ็ดบวกศูนย์เว้ยนี่ง่ายครูเห็นไหม
อืมก็ทำได้ดีกว่ากูชกแม่งเลยเฮียเฮีย
สี่บวกหกได้สิบ
แปด
ส
ยอกิสิบ
บ นี่ เก่งไหม
ไม่เก่ง
เก่งดิ
อืม สิจุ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 เดี๋ย
เฮ้ยอะไร
ว
ก็ถูกแล้วไง กำลังทำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ใส่บัวทำไม
มาผมผมกำลังจะตอบตรงนี้ผมตอบผิดผมตอบผิด
โอเค
เออครู ตรงนู้นคืออะไรอ่ะ
ไม่มีเลยเลย
ตรงนู้นดูไหมครูดูใหม่ดิ ดูนานๆหน่อย
ไม่มี
ดูนานๆหน่อย
เฮ้ยบอกว่าไม่มีไง
เออนะมีมีมี หมายครูหลบอ่ะเฮ้ยครูไปดูฝั่งนู้นก่อน
อะไร ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
อะไร
โอ้ครู รอบคอบแล้วเนี่ยครู ได้ได้เออ ห้าร้อย ห้าร้อยเป็นไงเก่งไหมโอ้ย
ห้าร้อยเหรอห้าร้อยเหรอห้าร้อยเหรอดีดี
เจ็ดคูณศูนย์อุ้ยง่าย อู้ง่ายอีกแล้วนี่
มันได้
เจ็ดคูณศูนย์ได้เจ็ดไปดิ
มันศูนย์
ทำไมมันได้ศูนย์
เพราะแกโง่
เอา ครูดื้อครูดื้อ โอ้ย โอ้ย ใบสุดท้ายแล้วจะได้กลับแล้วเนี่ยอยากหนีออกจากบ้านแล้วเนี่ย พี่ไปเลยได้ไหมเนี่ย ครู บ๊ายบายนะ
ไม่บายเหรอ
บ๊ายบายนะครู ออกจากบ้านแล้วเนี่ย ออกจากบ้านแล้วเนี่ย เนี่ยครูเนี่ย แล้วไหนอีกใบหนึ่งไหนอีกใบหนึ่ง
นี่
ไหนเอามา
หาย
ไหน เดี๋ยวผมตอบโชว์เลยเนี่ยแต่ผมขอกลับบ้านนะ อู้ นี่ ครูดูเลยใน YouTube นะ นี่อยู่ใน YouTube นะมันต้องตอบเลขนี้ นี่ ครูดูเลยมันต้องตอบนี้ นี่ Infinity นี่ เก่งเวอร์ไปแล้วนะครับ ไปแล้วเป็นไง ชิวๆภารกิจ ชิวนะครับวันนี้ภารกิจชิวมากผมขอขอตัวลาออกจากบ้าน โอ้ย โอ้ยขอจากบ้านเลยครับคุณครูโอ้ย อย่า อย่าทำ